สวัสดีครับผมบอยครับทีมงานฟอร์ดบานปลายครับบอยอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับ วันนี้ครับรถที่บอยจะนำมารีวิวนะครับคือ Ford Everest นะครับขับเคลื่อน2ล้อนะครับผม คันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับราคาอยู่ที่ 1,609,000 บาทนะครับ แต่ถ้าสีอื่นนะครับ จะเป็น 1,599,000 บาทนะครับยกเว้นสีขาวเหมือนกันนะครับสีขาวจะเพิ่มอีก 10,000 บาทเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่180แรงม้านะครับผมแรงที่420นิวตันนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นโมเดลปี 2021 นะครับแต่ว่าตัวของ รถคันนี้นะครับบอยได้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าม้าแบบมีไฟนะครับเป็น LED สีขาวนะครับตัวม้าจะเป็นโครเมียมนะครับผมแล้วก็ติดอะคริลิกนะครับจากโรงงานมานะครับเป็นโครเมียมนะครับคำว่า Everest นะครับบนฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ตัวของกันชนด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับบอยทำเป็นสีดำเงานะครับ เพื่อให้ match กันนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับก็จะเป็นไบ LED นะครับ พร้อมไฟวิ่งกลางวันนะครับ ด้านข้างเองนะครับบอยติด ในส่วนของคิ้วล้อนะครับขนาด3นิ้วนะครับผมให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นล้อ แม็กเดิมครับขนาด20นิ้วนะครับผม ตัวของบันไดข้างนะครับจะมีขอบสแตนเลสสีเงินนะครับแต่ว่าที่บอยทำให้ลูกค้าเพิ่มนะครับก็จะมีส่วนของแก้มข้างนะครับคือตัวนี้นะครับแก้มข้างแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมี มือเปิดครับเป็นสีดำเงานะครับที่ทำให้ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์ม80นะครับเซรามิกนะครับพร้อมกับตัวกันสาด4ชิ้นนะครับที่ติดตั้งให้เพิ่มลูกค้านะครับ ตัวหลังคานะครับตัวไทเทเนียมพัดนะครับตัวนี้จะเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังบอยทำค่าท้ายแบบมีไฟนะครับตัวนี้ ค่าท้ายมีไฟนะครับ เวลาเบรกก็จะเป็นสีแดงนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ตัวกันชนด้านท้ายนะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นทำสีดำเงาเหมือนกันนะครับ ด้านบนนะครับใส่คลิปฉลามนะครับผมใส่คลิปฉลามให้ลูกค้านะครับเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็แรปหลังคานะครับจะทำเป็นสี ครึ่งคันนะครับเป็นสีดำด้านครับถ้าลูกค้าสังเกตตรงคลิปวิดีโอนะครับก็จะเห็นตัวหลังคานะครับถูกตัดแบ่งสีนะครับ กลมกลืนแต่ว่าได้ความลงตัวนะครับตรงนี้ เดี๋ยวพามาชมด้านในนะครับ ตัว 1,599 นะครับก็จะมี เอเวอเรสต์นะครับเป็น scuff plate นะครับ มีไฟนะครับสีฟ้านะครับติดตั้งอยู่นะครับแล้วก็ผ้ายางเข้ารูปนะครับเป็นของ Ford โดยตรงนะครับเป็นรุ่น Everest นะครับผม ตัวไฟหน้านะครับเปิดปิดอัตโนมัตินะครับพร้อม ปรับสูงต่ำนะครับแบบ manual นะครับ cruise control แบบรักษาระยะห่างนะครับตัวรักษารถอยู่ในเลนนะครับเป็น keeping นะครับผม ฝั่งซ้ายจะควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับผมตัวขับเคลื่อน2ล้อนะครับตัวนี้จะเป็นที่วางเหรียญนะครับหรือว่าทางอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็เกียร์นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ10 speed นะครับผม มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ระบบช่วยจอดนะครับ แล้วก็ตัวล็อก ตัวปิดระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับผมแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ แยกซ้ายขวาได้นะครับ กระจกก็จะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ พร้อมช่องเสียบ USB นะครับผม ตัวนี้จะเป็นหลังคาสลูปนะครับ ตัวนี้บอยไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ หลังคากระจกนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจตัว Ford Everest นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามบอยได้นะครับ เบอร์บอยก็ 0863232518 นะครับ หรือว่า ID Line บอยนะครับ sirimongkol นะครับสำหรับลูกค้าที่ติดตามใหม่นะครับ ฝากกด ติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อกำลังใจเป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะครับสำหรับลูกค้าเก่านะครับ ฝาก กดแชร์คลิปนี้ให้บอยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ